สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธจะมีการโคจรวิปริตในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมไปจนถึงช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะดาวพระพุธในขณะนี้โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ และดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็ว เมื่อมีการโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะ ซึ่งจะส่งผลในแง่ลบหรือแง่บวกอย่างไรเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ในขณะนี้ดาวพระพุธเองก็โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะ โคจรอยู่เอ่อโคจรทับเนื้อทับตัวของคุณอยู่นั่นเองนะคะ แต่ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ดาวพระพุธท่านได้โคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินั่นก็คือในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ในช่วงที่ดาวได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าดาวเขาจะส่งผลเสียให้คุณแต่เพียงด้านเดียวนะ ก็ยังมีโอกาสที่จะส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพยายามใช้ประโยชน์จากดาวให้มากที่สุดนะคะดาวพระพุธเป็นดาวกระดุมพระเป็นดาวโชคลาภใหญ่เป็นดาวการเงินของคุณ เมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวแต่โคจรวิปริตแบบนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินเก่า เป็นช่วงที่คุณจะได้โชคลาภเก่าๆนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินที่ค้างคา มีโอกาสที่คุณจะได้เงินที่คุณควรจะได้รับ แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นคุณยังไม่ได้ อาจจะได้รับในจังหวะนี้ก็ได้ และโชคลาภใดที่คุณเคยได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เหมาะมากนะคะ ที่จะทบทวนในเรื่องของการใช้เงินของตัวคุณเอง สมมุติว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการเหมาะมากที่จะย้อนกลับไปดูการเงินของบริษัท ในช่วงเดือนที่ผ่านมาในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาหรือช่วงหกเดือนหรือปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามย้อนกลับไปดูในเรื่องของตัวเลขให้ดี ตรงไหนที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มากเกินไป พยายามอุดรอยรั่วตรงนั้น ตรงไหนที่มันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้น ก็พยายามตัดตรงนั้น รวมไปถึงถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่เจ้าของบริษัท คุณเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามไปย้อนดูการใช้เงินของตัวเองนะคะ แล้วก็มาปรับปรุงการเงิน เอ่อ มาปรับปรุงการใช้จ่ายของตัวคุณ คุณก็จะมีเงินเก็บที่มากยิ่งขึ้น มันเป็นระยะเวลาที่เหมาะแก่การทบทวนนะในเรื่องของตัวเลขทบทวนในเรื่องราวที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่การเงินการบัญชีนะ อาจจะเป็นทบทวนการกระทำของตัวคุณเองก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยมาทับเนื้อทับตัวคุณในครั้งนี้ค่ะ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระพุธเดินไม่ดี ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตแบบนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ระมัดระวังรายจ่ายที่มันจะมากกว่าปกตินะคะ เกิดรายจ่ายที่ไม่พึงประสงค์นะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่เอ่อเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายส่วนตัวของคุณก็ได้ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวก็ได้ รายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถก็ได้ คือมันมากกว่าเดิมนะ ในช่วง สิบเอ็ดถึงสามสิบ ประมาณ ยี่สิบ วันตรงนี้ค่ะ อย่าใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือย จะซื้ออะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีว่าสิ่งนี้มันจำเป็นไหม เราไม่มีสิ่งนี้เราอยู่ได้ไหม มันเดือดร้อนไหม กระทบต่องานกระทบต่อเราไหมนะคะ ก่อนใช้จ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดี เพราะว่าอะไร มันจะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินเข้ามา เป็นรายจ่ายที่คุณไม่ได้คาดคิด รายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อนเนี่ย มันจะมีเข้ามานะคะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังคนรอบข้างนำความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองมาให้คุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ คนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนสนิทนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนรักคู่รักของคุณก็ได้ คนรอบข้างเหล่านี้เขาอาจจะเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทอง แล้วมันหลีกหนีไม่พ้นที่เขาจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือคุณอยู่ดีๆก็เต็มใจที่จะยื่นมือไปช่วยเขา โดยที่ตัวคุณเองก็ยังไม่ไม่เข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ประการต่อมาเรื่องของการค้าขายค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ แล้วคุณประกอบกิจการค้าขายอยู่ จากที่เคยขายคล่องนะ มันอาจจะมีฝืดเคืองไปบ้างนี่ต้องขอบอกกันตามตรงนะ อาจจะมีขายช้าลงหน่อยลูกค้าประจำหายไป นะคะก็ต้องดูกันให้ดีๆวางแผนหาทางหนีทีไล่ตั้งรับให้ดีในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตแบบนี้ประการต่อมาให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาการนัดหมายการพบปะพูดคุยการเจรจาการต่อรองงานสำคัญสำคัญถ้าเป็นไปได้ให้จัดการตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมนะคะอย่าพยายามไปจัดการในช่วงที่ดาวพระพุธวิปริตคือ สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนะคะพยายามจัดการก่อนแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้รอบคอบในเรื่องของการตกลงมีอะไรก็ควรที่จะทำเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรมีพยานรับรู้เซ็นลงนามกันทั้งสองฝ่ายว่าคุณจะทำตามข้อตกลงนี้ฉันจะทำตามข้อตกลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยส่วนแบ่งเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ให้มันชัดเจนอยู่ในเอกสารเหล่านั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะนี่คือประโยชน์ของการพยากรณ์นะคุณจะได้รู้ล่วงหน้าคุณจะว่าว่าคุณจะต้องตั้งรับหรือรับมืออย่างไรนะคะในระยะนี้มันจะมีเกณฑ์ผิดพลาดได้ง่ายมากเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารการบัญชีไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ทำตัวเลขผิดพลาดถ้าคุณไม่ได้ผิดพลาดคนอื่นอาจจะทำผิดพลาดแล้วมากระทบที่ตัวคุณก็ได้นะคะแล้วก็การเจรจาเรื่องผลประโยชน์อาจจะมีบางครั้งที่ไม่ลงตัวก็ขอให้ใจเย็นๆสิ่งต่อมาค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ฟุ้งซ่านจิตใจอารมณ์แปรปรวนไม่อยู่นิ่งนะคะคิดมากบางทีคิดไปในด้านลบก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเกิดราวก็คิดลบไปก่อนว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอย่างนี้แน่เลยเกิดความเครียดเกิดความกังวลบางคนเครียดสะสมนะคะไม่รู้ตัวทำให้ตัวเองนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือบางทีหลับแต่มันหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นนะคะอย่างเนี้ยเกิดขึ้นได้ก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอยากจะเสริมให้หมั่นทำบุญฝึกจิตฝึกสมาธิจะได้ช่วยดูแลในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นประสบความสำเร็จและพบเจอแต่สิ่งดีๆกันทั่วหน้านะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ